ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
แม้ว่าสถานการณ์โดยรวมนั้นจะมีหลายจุดบางจุดที่นครศรีธรรมราชดีขึ้นนะครับแต่ดีขึ้นดีขึ้นเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นยังมีหลายพื้นที่ครบทั้ง ยี่สิบสาม อำเภอยังต้องเฝ้าจับตาอยู่ด้วยล่าสุดนั้นเป็นอย่างไรในช่วงค่ำคืนนี้นะครับติดตามรายงานสดเข้ามาโดยคุณนรพร พจน์จำเนียรปักหลักสดเข้ามาจากที่นั่นนะครับคุณนรพรครับ เชิญครับ
สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแม้ว่าวันนี้ตลอดทั้งวันจะมีฝนตกลงมาสลับหยุดนะคะแต่ว่าในตอนนี้ที่ดิฉันรายงานฝนยังคงไม่ตกลงมาเพิ่มเติมนะคะซึ่งจุดนี้ก็เป็นในส่วนของเขตเทศบาลเมืองพบว่าบางจุดน้ำลดลงกว่า ยี่สิบ เซนติเมตรแล้วค่ะขณะที่บางชุมชนนะคะตอนนี้ยังคงอยู่อย่างยากลำบากเพราะว่าถูกตัดไฟ ถนนพัฒนาการคูขวางในเขตเทศบาลเมืองนครศรีธรรมราชค่ำคืนนี้ระดับน้ำลดลงแล้วกว่า ยี่สิบ เซนติเมตรถือเป็นสัญญาณที่ดีนะคะหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมแต่หลายชุมชนในพื้นที่ลุ่มต่ำระดับน้ำยังคงท่วมสูงอย่างบ้านและโรงกลึงของนายนันทวัฒน์บุญโสภาสอายุ สี่สิบเอ็ด ปีคนนี้อยู่ในชุมชนพะเนียดระดับน้ำในซอยท่วมสูงกว่า หนึ่ง เมตรค่ะการจะเดินทางออกไปด้านนอกนั้นนะคะเป็นไปอย่างยากลำบากโรงกลึงของตัวเองทำได้แค่นำเหล็กมาทำประตูกั้นน้ำไว้เพื่อไม่ให้น้ำไหลทะลักเข้าด้านในไปมากกว่านี้ชาวบ้านรายนี้ยังบอกอีกนะคะว่าน้ำท่วมครั้งนี้รุนแรงที่สุดในรอบ สามสิบ ปีเลยก็ว่าได้ค่ะ
รุนแรงมากผมคิดว่ามากที่สุดในในในรอบหลายๆปีเลยครับ ลงมาเหมือนเทน้ำเลย
มาป่าได้มาวันนี้
มาก็เมื่อ อ่าหลังเที่ยงคืนอีกเมื่อสองวันที่แล้ว
อืม
ครับ
มันซื้อมาเป็นซื้อ
เพื่อตกหนักมากมาเอาไม่ทันเลยครับผมดีว่าได้ทีมงานมาช่วยช่วยเนี่ยครับกันประตูก่อน
อืม อันนี้ทำไหมล่ะนี่
ทำไว้ทำไว้กันเนี่ยครับพอดีบ้านเป็นรั้วรอบครอบชิดอะครับซึ่งนี้ก็ปิดทางเข้านำประตูหน้าอย่างเดียว
เครียดมากปีนี้เครียดนะ
เครียดเครียดครับเครียดกลัวเขาดับไฟ
ทีมข่าวสอบถามข้อมูลไปยังนายไกลสอนวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่าสถานการณ์น้ำล่าสุดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะน้ำเริ่มลดระดับลงและความรุนแรงลงแล้วเหลือเพียงมวลน้ำขังในสองพื้นที่คืออำเภอเฉลิมพระเกียรติและอำเภอเมืองส่วนเรื่องไฟฟ้าในพื้นที่ได้สั่งการให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตัดไฟในพื้นที่ที่อพยพผู้คนออกมาทั้งหมดแล้วค่ะ ค่ะและสำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเน้นย้ำให้ชาวอำเภอปากพนังต้องรับฟังข้อมูลข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดนะคะเนื่องจากพื้นที่รับน้ำต่อจากเขตเทศบาลเมืองก็จะเป็นอำเภอปากพนังค่ะประกอบกับพรุ่งนี้จะมีฝนตกลงมาเพิ่มเติมตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาที่มีการประกาศไว้ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นดิฉันนรพร พจน์จำเนียรรายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ขอบคุณคุณนรพรนะครับขอบคุณ เอ ไอ เอส ห้าจี ด้วยนะครับมีรายงานล่าสุดท่านผู้ว่าฝากเตือนมาว่าข้อมูลที่มีการส่งต่อกันแล้วก็มีการแชร์กันว่าเตรียมจะรับน้ำอีกมวลหนึ่งเป็นมวลน้ำก้อนใหญ่จากที่คีรีวงศ์เนี่ยปฏิเสธเรื่องนี้นะครับท่านผู้ว่าฝากย้ำมาว่าไม่เป็นจริงแต่ว่าก็ยังให้ประชาชนในพื้นที่นครศรีธรรมราชนั้นเฝ้าระวังช่วงนี้อยู่เพราะว่ากรมอุตุนั้นทำนายเอาไว้นะครับว่าพยากรณ์ไว้ว่าฝนยังตกหนักอยู่ สองถึงสาม วันในจุดนี้
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ